สมยศเจริญยนต์สวัสดีค่ะ ถ้าเกิดว่าภาพมันสั่นติ๊กต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีใช้กล้องหน้าแล้วก็ถือโทรศัพท์ด้วยมือ ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง ตอนแรกวันนี้ติ๊กกะว่าจะไลฟ์สด ตัวเครื่อง สิบสี่ แรงกับ สิบหก แรงซ้ำอีกรอบนึง แต่คราวนี้ค่ะฝนตกลงมาแล้วมันทำให้ อาอากาศที่บ้านแล้วก็พื้นดินมันไม่พร้อม เพราะว่าที่บ้านติ๊กมันจะไม่ใช่โกดังใหญ่ ยุงเยอะ พอมันไม่ใช่โกดังไม่ใช่หลังคาที่จะมีพื้นที่พร้อมสำหรับการไลฟ์สด ติ๊กต้องขออภัยด้วยก็เลยตัดสินใจทำคลิปดีกว่า เพื่อที่จะมานำเสนอเดี๋ยวติ๊กจะได้เอาคลิปตัวนี้ไปลงใน YouTube ด้วยต้องขออภัยลูกค้าที่ติ๊กแจ้งไปในเพจ ที่ติ๊กแจ้งไปใน เฟซบุ๊กส่วนตัว แล้วก็แจ้งไปยัง YouTube ด้วยนะคะสำหรับที่ไม่ได้ไลฟ์สด เราไม่ได้เจอกันมาประมาณสองเดือนได้แล้วมั้งตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมค่ะพอจะไลฟ์สดก็มีเหตุแบบนี้หนึ่งครั้งแล้วนี่เป็นครั้งที่สองแล้วติ๊กต้องขออภัยด้วยนะคะบางทีการสื่อสารน่ะมันก็ไม่ตรงกันอีกคนนึงทำงานอีกคนนึงแค่ขายของมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะหน้าที่การทำงานของแต่ละบุคคล อ่าติ๊กไม่อยากผิดคำพูดเนาะไม่อยากเสียคำพูดแล้วก็ไม่อยาก อืมเขาเรียกว่าอะไรลูกค้ารอที่จะอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องแล้วก็สินค้าให้อัปเดตสินค้าใหม่ในร้านติ๊กก็พยายามแล้วนะคะที่จะอัปเดตแต่คราวนี้มันไม่ได้จริงๆก็คือมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่มันไม่สามารถจะไลฟ์สดได้ติ๊กต้องขออภัยด้วยอ่าเดี๋ยวติ๊ก พูดในคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวติ๊กเอาตัวโครงรถไถนาทุกตัวให้ชมนะคะนอกเหนือจากที่ติ๊กพูดแล้วก็จะมีตัวเครื่องด้วยเดี๋ยวติ๊กเอาคลิปให้ชมก่อนแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยาก ฟังคลิปของเครื่องนะคะช่วย กดย้อนหลังเข้าไปดูใน TikTok ติ๊กจะทำคลิปไว้แล้วแล้วก็ใน YouTube ติ๊กก็ลงไว้แล้วนะคะต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้คุยกันสดๆเลยอ่าเดี๋ยวติ๊กกลับกล้องให้ชมนะคะสำหรับตัวสินค้าทุกตัวของร้านนะ ตัวนี้จะเป็นโครงสยาม ใยแมงมุมนะคะ ตัวนี้ติ๊กน่าจะยังไม่ได้ลงใน TikTok เลยแต่ว่ามีการลงเพจไปบ้างแล้วเพจสมยศเจริญยนต์นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจสมยศเจริญยนต์นะ search ไปที่เพจเลยค่ะสมยศ จะขึ้นว่าสมยศเจริญยนต์สองสี่หกห้านะคะติ๊กใส่เลขไปด้านหลังด้วยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องอ่ามีเพราะว่าช่วงนี้ติ๊กจะบอกว่าอะไรมีเพจปลอมอ่ะ อ่าเกิดขึ้นเยอะมากสำหรับการซื้อขายรถ ไถนานะเยอะมากจริงๆถ้าเกิดจะดูสินค้าเช็ครายละเอียดของแม่ค้าแล้วก็สินค้าในร้านนิดนึงนะคะว่ามีอยู่จริงไหมมีเพจจริงหรือเปล่าแล้วก็ มีคนเข้ามาการันตีไหมว่าเพจนี้ว่าเออ ร้านนี้มีการซื้อขายส่งสินค้าจริงนี่นะคะตัวนี้เป็นโครงสยามนูนสยามไอ้สยามนูนสยามหนึ่งสามหนึ่งใยแมงมุม ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะอ่ะต่อไปเดี๋ยวติ๊กเอาโครงตัวอื่นให้ดูจะค่อยๆขยับนะ อ่าเริ่มจากตัวนี้ตอนแรกติ๊กกะว่าจะเปลี่ยนเป็นล้อเหล็กให้แต่พอดีไม่ว่างอ่าฝนตกด้วยอากาศช่วงนี้เป็นหน้าฝน เราเองก็ <laughs> ลืมไปว่ามันเป็นหน้าฝนแล้วพอถึงเวลาทำงานแล้วมีคนทำงานคนเดียวค่ะติ๊กมีหน้าที่ขายอย่างเดียวก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ช่วย ช่างเขาทำงาน มันก็เลยไม่ทันอ่ะตัวนี้เป็นโครงกระทิงแดงนะคะอ่ะตามที่ติ๊กเคยลงคลิปไปบ้างแล้ว มันจะมีคลิปที่ติ๊กพูดอธิบายแล้วแหละแต่คราวนี้ ติ๊กไม่ได้ไลฟ์สดไงติ๊กก็เลยอ่าทำคลิปขึ้นมาอีกรอบนึงนะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเห็นสินค้านะคะร้านสมยศเจริญยนต์อยู่ตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ระยะเวลาในการลงคลิปสิบนาทีสิบนาทีก็น่าจะเพียงพอกับ การอธิบายรายละเอียดให้ลูกค้าฟังนะคะหากติ๊กไม่ได้ ไลฟ์สดติ๊กต้องขออภัยด้วยนะคะติ๊กขอแก้ตัวด้วยการทำคลิปให้ชมนะตัวนี้เป็นโครงบิ๊กจิ๋ว มิเลเนียม ที่ร้านยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะต้องมาล้างทำความสะอาดก่อนแล้วก็มีการเก็บสีที่แขนด้วยตัวนี้สยามเก้าเก้าราคาติ๊กแจ้งไปแล้วเนาะ เก้าพันห้าร้อย ค่ะพร้อมล้อเหล็กถ้าไม่เอาล้อ ลดได้นะคะร้านมีบริการส่งตัวนี้บิ๊กจิ๋วมิเลเนียมปีสองพัน ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ เกียร์เข้าได้ตามปกติตอนแรกติ๊กตั้งใจไว้ว่าจะเอาเหล็ก รองด้านหน้าด้านหลังเพื่อที่จะหมุนล้อให้ฟังว่าเฟืองมันร้องไหม มีดังไหมมีปัญหาอะไรไหมเพราะมีลูกค้าถามนะคะว่ามันยังใช้งานได้อยู่ไหมแม่ค้าโกหกหรือเปล่า แม่ค้าก็ใจถึงค่ะอยากจะให้ชมเหมือนกันแต่คราวนี้ มันไม่สะดวก หลายๆอย่างเพราะติ๊กทำงานคนเดียวไม่ได้และช่างก็ทำงานคนเดียวไม่ได้นี่นะคะตัวนี้บิ๊กจิ๋วมิเลเนียม ปีสองพันเหมือนกันราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ค่ะถ้าไม่เอาล้อรถได้นะคะติ๊กมีบริการส่งหรือถ้าเกิดว่าพี่ต้องการซื้อจริงๆนะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการซื้อจริงๆ add ไลน์มาค่ะบางทีเราพิมพ์คุยกันอย่างเดียวอะค่ะมันไม่ได้ยินเสียงถ้าพี่ add ไลน์มานะพี่จะได้ยินทั้งเสียงคน แล้วก็เสียงเครื่องเสียงรถนะคะพี่จะได้ยินทั้งหมดเลยเพราะว่าปกติแล้วเวลาติ๊กขายของออกไปอะนะติ๊กก็จะต้องเอาล้อเอารถเนี่ยมาหมุนเฟืองเข้ากงเข้าเกียร์ให้ดูนะคะถ้าพี่คุยกับหนูเฉยๆโดยที่พิมพ์เป็นตัวหนังสือพี่จะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวติ๊กจะพาไปดูตัวเครื่องสิบสี่แรงก็คือเป็นตัวไดสตาร์ทนะคะที่ติ๊กแจ้งไว้ จริงๆแล้วว่าทำคลิปไว้บ้างแล้วแต่คราวนี้ทำทำไว้เมื่อวานนี้เองไม่ใช่ทำไว้บ้างแล้วทำไว้เมื่อวานนี้ค่ะพี่แต่ เอ่อ ไม่กะว่าจะไลฟ์สดแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวติ๊กเอาให้ชมนะแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบไดสตาร์ทนะคะ ระยะเวลา สิบ นาทีน่าจะเพียงพอกับการให้ชมคลิปนะคะ เพราะปกติจะเป็นคลิปไว คือคลิปไวระยะเวลาไวก็จะอยู่ประมาณ สาม นาทีของ TikTok ที่เขาให้ระยะเวลาไว้ แต่คราวนี้อ่ะ ติ๊ก ขยับเป็น สิบ นาที ซึ่ง สิบ นาทีเนี่ย พอดีฝนนะคะเนี่ยดูด้านข้างขี้ดินกระเด็นเลย คือสถานที่มันไม่เอื้ออำนวย ปกติร้านอื่นเขาจะเป็นพื้นปูนทั้งหมดเลยเนาะ มันก็จะ สามารถไลฟ์ได้ ถ่ายรูปมันก็จะสวยนึง ติ๊กเองเวลาจะไลฟ์สดหรือว่าเวลาจะ เอาเครื่องให้ลูกค้าดูก็จะต้องเตรียมสถานที่ให้พร้อมก่อน แต่นี่ฝนมันไม่เตรียมอ่ะ มันทำ มันทำให้เราต้องลำบากในการทำงาน ปกติก็ลำบากอยู่แล้ว เวลาจะทำงานทีทำกันอยู่สองคนค่ะ ตีกันกับช่างนี่แหละค่ะ ทั้งทะเลาะกันบ้าง เถียงกันบ้าง ด่ากันบ้างทั้งวัน ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีแบบว่า จะไลฟ์แต่มันไม่ได้ไลฟ์ จะแจ้งรายละเอียดแต่มันไม่ได้แจ้ง เพราะว่าต่างคนต่างทำงานในมุมของตัวเองมองคนละทางมองคนละอย่างกันค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับตัว อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ Thunder นะ ตัวนี้เป็นตัวไดสตาร์ทนะคะ มาใหม่เลย เข้าใหม่เลยค่ะ สังเกตสีสีไฟด้านหน้านะคะ ไฟเป็นตาฟ้านะ อ่ะ นี่ค่ะสำหรับตัว อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ Thunder นะคะ ไดสตาร์ท สี่หมื่นสองพัน บาทค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ แอดไลน์มาได้ทั้งสองเบอร์ ถ้าแอดไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า หก ศูนย์ อันนี้เบอร์ช่างนะคะ คุยรายละเอียดได้ ส่วนอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ติ๊กเอง ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด แปด สอง หก เก้า สาม แอดมาได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ แอล ที่ติ๊กได้ เคยลงคลิปไปบ้างแล้ว ตัวนี้ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน เก้าร้อย นะคะ สภาพเครื่องใหม่ แล้วก็สดด้วย ใช้งานน้อยมากค่ะ เครื่องตัวนี้ ติ๊กจะให้ดูหลายๆตัว จริงๆแล้วแจ้งลูกค้าไว้ว่าจะให้ดู สิบสี่ แรงกับ สิบหก แรง ดูสภาพภายนอกไปก่อนนะคะ คลิปติ๊กมีการติดคลิปให้ชมบ้างแล้วเนาะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาติดตามในช่องทาง YouTube นะคะ กดย้อนหลัง คลิปนะคะ ติ๊กจะมีอยู่ ถ้ากดติดตามร้านแล้ว กดติดตามสมยศเจริญยนต์แล้ว กดไล่ไปดูคลิปด้านหลังนะคะ มันจะมีคลิปสำหรับ หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่ แล้วก็ส่วนคลิป หนึ่งร้อยสี่สิบ ไดสตาร์ท เมื่อวานติ๊กเพิ่งจะลงไว้ กดย้อนหลังนะคะ จะเจอเลย เครื่องเดิมๆค่ะ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน เก้าร้อย บาท ตัวไดสตาร์ท มีบริการส่งนะคะ ถ้าบริเวณใกล้ๆติ๊กฟรีค่าขนส่งให้นะ แต่ถ้าเกิดว่าระยะทางไกลๆ ติ๊กจะไม่ได้ฟรีค่าขนส่งนะคะ มีส่วนต่างค่าขนส่งนะสำหรับเครื่องทุกตัวเลย ถ้าบริเวณใกล้ๆติ๊กส่งเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าระยะทางไกลๆ ติ๊กจ้างขนส่งเอกชนนะ ตัวนี้เป็นตัว อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ มือควงค่ะ Thunder X ตัวนี้ก็คือตัวที่เคยได้ไลฟ์สดไปแล้ว เหลืออยู่ตัวเดียวและตัวสุดท้ายปกติแล้วจริงๆแล้วอะตัวมือควงอะจะไปง่ายมากเลยแต่คราวนี้มันยังอยู่เพราะว่า อาจจะเป็นด้วยเรื่องราคาเพราะว่า ส่วนใหญ่อะค่ะร้อยสี่สิบอะเขาจะมีซูเปอร์วาลการราคามันจะถูกกว่านี้แต่ของติ๊กเองเป็น Thunder X Thunder X มันแพงค่ะ มันเป็นตัวสุดท้ายของ อาร์ ที แล้ว ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะคะ หากสนใจติดต่อ